ตอนอันผู้ผู้ขาไปอัน ไปอันขุดกับพลัง ไปขุดอยู่รอวัด อยู่รอฝนตก ปีนั้นแหม
บ่อพันขันแห่งนี้แดนศักดิ์สิทธิ์ เชิญมวลมิตรสักการะพระองค์ใหญ่ ร่วมขอพรปู่ผ่านท่านแผ่โชคชัย นาคอยู่ใต้ผืนดินสิ้นนิทา มองข้างเกาะบ่อพันขันใสดังแก้ว ล้วนแล้วแต่อานุภาพมเหสวน ประชาชนดื่มหายโรคทุกกระบวน จึงขอชวนท่านผู้รู้อย่าดูดาย พระโมคคัลลาปราบนาคประทับปราบนาคประทับบาท พร้อมตาศาสตราจีวรออนซอนหลาย เกิดแผ่นหินเป็นล็อกๆดูเรียงราย เป็นประกายหินขันหมากสากโบราณ บนศาลเจ้ามีแก่นขามมันลือลั่น อายุเป็นพันปีปลายชี้อยู่ เรื่องเล่าขานว่ามีอยู่ตั้งแต่ปู่ ไม่มีผุปวกไม่กัดเป็นอัศจรรย์ มาเถิดหนามาช่วยกันพัฒนา ชาวทุ่งกุลาอย่าได้นอนหลับไหลหลง จงตั้งจิตปณิธานเจตจำนง ยอยกมือเหนือบาทพระศาสตราจารย์เอาสาธุ เริ่มแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จำได้ปะ ยังพันมีผู้ใดเฒ่าเนาะ
จะว่า
สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ไทบ้านพากันขี่เรือข้ามไปสร้างวัดเกาะบ่อพันขันสมัยอาจารย์ติว ไปสร้างบ่อพันขันผู้ใดก็ว่าป้ามันสิมาเฮ็ดได้อยู่ในเกาะกลางน้ำ คิดยากตั้งแต่รถสิเข้าไปแล้ววันเกาะ มัน มันมีแต่เกาะรถเข้าไป ต่อจากนั้นมากับปี สองพันห้าร้อย ประมาณ สี่สิบสอง สี่สิบสอง สี่สิบสาม ก็บ้านเฮาก็ได้ไปขอเครื่องจักรจากพัฒนาที่ดิน มีศูนย์ลำไยยังบ่เนาะ
ยัง
เออ เพิ่นพากันไปเอารถแมคโครจากพัฒนาที่ดินมาแล้วพากันมาเติมน้ำมัน เติมน้ำ มาเติมน้ำมัน หลังจากที่เติมน้ำมันแล้วเฮ็ดทางจำได้ยินบ่ พากันไปกินข้าวปลา อาตมาก็มากินข้าวปลาอยู่ริมนั่นล่ะ แล้วก็ไปได้ไหหนึ่ง ไหเป็นไหโบราณ ข้างในมีแต่แกบ เอามาเบิ่งคันแม่นมีแต่เงินโอ้ยคือสิดังตอนนั้น
นั่นแล้วล่ะจังซั่นล่ะคือผู้ขาว่า
ได้ไหหนึ่ง ไหใบใหญ่
สองไหก็ยังว่า
อ่า
มัน
ตอนเฮ็ดไปแล้วได้ไหพร้อม เดี๋ยวนี้เพิ่นเอาไปเก็บรัก ไหใบนี้อยู่ที่วัดเจริญราษฎร์สุวรรณภูมิ อยู่พิพิธภัณฑ์ ไปเฮ็ดพิพิธภัณฑ์ไปสุวรรณภูมิ เรียกว่าพิพิธภัณฑ์พื้นเมืองสุวรรณภูมิ หลังจากเฮ็ดถนนหนทางตอนนั้นแล้ว พอผู้ใหญ่ประมวลกับพาหมู่เจ้าไปงัดตอม อ่า มีทางแล้วก็พากันไปงัดตอไอ้ยูคา อ่า กับพากันหลังจากงัดตอแล้วก็พากันปลูกผักปลูกหยังเฮ็ดมาเรื่อยๆ ก็มีหน่วยงานมาส่งเสริมกันมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงปี อาเจริญพรท่าน ท่านสสคารมโพนพรกลาง เป็นนักการเมืองเป็นสสบ้านเฮาคนแรกที่เอาบ่อพันขันเข้าไปไว้ในเขาไปคุยในสภา ก็ถือว่าเป็นบุญของหมู่เฮาที่ได้ขับเคลื่อนงานเนาะท่านสสเนาะ ตอนเฮ็ดสะพานเพิ่นก็มาร่วม มาร่วมมาบริสมัยนั้นเพิ่นมาบริจาคผู้ละ สี่ห้าพันเพิ่นมาร่วมกันอยู่บ่อพันขันตอนเฮารับบริจาคไม้เพิ่นก็มาซอยอยู่ ก็มาซอยร่วมกันก็ขออนุโมทนา วันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเฮา ที่สิได้ขับเคลื่อนบ่อพันขันหลังจากที่ หลังจากที่พ่อใหญ่กำนันประมวลพอประมวลพากัน งัดตอไม้เรียบร้อยแล้วก็ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกผักปลูกหญ้า เฮ็ดแล้วก็เฮาก็ได้มีโครงการรอบหนึ่งเข้าไปจังหวัดได้งบ ซี อี โอ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้าเฮาได้งบ ซี อี โอ จากผู้ว่าจันทร์นพพรจันทรโขมาขับเคลื่อน จากนั้น ก็หลังจากที่เพิ่นมาเฮ็ดก็บ่ได้ต่อยอดอีกเลยก็เห็นสภาพก็ยังเก่าๆอยู่จนกระทั่งมาถึงปัจจุบันปีสอง เดือนกุมภา กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาท่านสสคารมพงษ์พรการเพิ่นก็เอาเข้าไปเว้าในสภาผู้แทนราษฎรเพื่อที่สิ กระตุ้นเพื่อที่สิ ต่อยอดพื้นที่บ่อพันขันอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือคือการพัฒนาเชิงพื้นที่ที่เราเห็นมา แล้วก็ ช่วงนี้เมื่อปี สองหลังจากที่มันเงียบมา ไอ้ลูกไอ้จรูนจรูนในไอ้กาวัดบันม่วงหวานหมู่สอง กับพาราษฎรเฮ็ดหนังสือฎีกากราบบังคมทูล ขอพระราชทานโครงการคัดขุดลอกบ่อพันขันตั้งแต่ปีหกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ดมาจากปีแล้วเดือนนี้ หกสอง หกสาม หกสี่ สามปีแล้วเนาะ สามสี่ปีสามปีเรายังว่างขับเคลื่อนเฮาก็ อาตมาก็ไปตามหลังสุดเมื่อ สองเดือนที่ผ่านมาก็ไปตามเรื่องอยู่ชลประทาน อยู่ชลประทานจังหวัดให้เพิ่นค้นเรื่องให้อยู่งานเฮาส่งไปซะก็นอนอยู่หั่นละงานบ่ทันเดิน ก็เลยปรึกษาหารือกันกับท่านสสก็ถ่ายเอกสารเฮ็ดเอกให้เพิ่นที่สิเข้าไปติดตามโครงการให้ แล้วก็เร็วๆนี้ช่วง ช่วง ได้ข่าวได้ทราบข่าวจากผอ.บุญถมพัฒนาที่ดินทุ่งกุลาว่าสมเด็จพระเทพเพิ่นสิเสด็จเยี่ยมทุ่งกุลามาเกี่ยวเขาอยู่บ่อยู่ที่ ทุ่งกุลามาเกี่ยวเขาอยู่ทุ่งกุลาก็เลยว่าโอกาสเหมาะที่ผู้จักผู้ใหญ่ที่ พระราชามหากษัตริย์เพิ่นมาเยี่ยมเฮ็ดจังไดเฮาจังสิเฮ็ดให้โครงการตรงนี้เฮานี่ไปผ่านหูผ่านพระเนตรพระกรรณเพิ่นคันเพิ่นรับเป็นพระราชดำริโครงการที่ขอดีถวายฎีกาไว้หั่นขุดลอกแปด แปดสิบห้าล้านน่ะ ก็สิกลายเป็นพระราชดำริเงินงบสิลงมาทันที
การแสดงนะ
อันที่สอง ถ้า เลยก็เลยคิดว่าในโอกาสที่เพิ่นมาแบบนี้หนึ่ง เฮามาเรียนรู้นำกันก่อนว่ามื้อนี้มีคันเพิ่นมาสิเพิ่นมาเบิ่งหยังมีหยังดีแน่จุดแข็งจุดเด่นจุดด้อยของเฮาสิคุยกันถ้าเป็นไปได้ก็ สิได้ แจ้งจังหวัดขอกราบบังคมทูลเชิญให้เสด็จเยี่ยมบ่อพันขันเฮาพร้อมบ่ อ่ากันไทบ้านพร้อมก็เป็นไปได้ อันที่สอง ถ้าสมมติว่าเฮาบ่สามารถที่สิกราบบังคมทูลให้เพิ่นเสด็จมานี่ได้ เฮาขอเอานิทรรศการของเฮาบ่พันขันนี่ ไปแสดงอยู่หั่น ไปแสดงแล้วก็ประชาชนเฮาไปเพิ่นสิมาทอดพระเนตรก็สิได้มีคนบรรยาย้
โอ
ก็สิได้โครงการสิได้เร็วคล้ายๆที่ไปขอถังน้ำมันบ่ถังน้ำขอยืมไปที่
เราสิตีลังกาเด้นี่ พุ่นแม่ลีด พุ่นแม่ลีด
อ่าไปยื่นที่ของแกไปเองอะ ถ้าเฮามีนิทรรศการอยู่หั่นก็คนบ้านเฮา
ตีบ่มาบ่
เอาของที่ของดีที่เฮามีอยู่ไปโชว์เพิ่นไปโชว์แล้วก็
เขามานางผีเขามานางผี
กราบบังคมทูลให้เพิ่นทราบเรื่องพื้นที่การพัฒนาพื้นที่บ่อพันขันต่อไป
เนี่ยไอ้ตีบ่มา อ๋อมันเห็นอย่างคนเดียวอยู่เฮียน
นี่คือแนวทางที่สิเฮาสิเฮ็ดเราก็คันสองอย่างบ่ประสบผลสำเร็จ คนที่เป็นหัวจักรใหญ่ที่สิเคลื่อนให้เฮาก็คือท่านสสคารมพลค้อนกลางที่สิไปเข้า สิได้เอาเรื่องไปเข้าสภาผู้แทนราษฎรอีกรอบสองรอบแรกเขาไปแล้วสิเฮ็ดบ่อพันขันให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้จั่งใด แล้วก็ทางโยธาธิการผังเมืองเพิ่นก็ รับเหมาให้ผู้รับเหมามาเขียนแบบแผนแผนผังเตรียมการมาแล้วร้อยกว่าล้าน ที่เขียนไว้ เพิ่นก็สิไปเว้าต่อรอบสองคือหางบบัดที่นี่ อ่ามาเขียนมาเขียนแบบเขียนแผนประมาณการไปแล้วสิได้งบได้จังได ต่อไปก็ คงสิอาศัยท่านสสได้พูดคุยกับชาวบ้านแล้วก็สิให้ หลังจากพูดคุยเสร็จก็บ่ทันได้ท่านกลับเด้ออยากให้ฟังประชาชนก่อนให้ตกผลึกนำกันไปกินข้าวเที่ยงนำกันก่อนได้อยู่เนาะท่านเนาะ เป็นโอกาสเหมาะและขอเจริญพร
ตอนแรกที่ วางโปรแกรมไว้คืออยากให้ท่านสสเนี่ยอยู่ฮอดเที่ยงก็เลยบ่อยากเพิ่นเว้าก่อนครับอยากเพิ่นฟังทุกคนก่อนพอเพิ่นฟังแล้วแล้วเพิ่นก็สิได้แนวคิดแล้วเพิ่นก็สิได้ปรับแล้วก็ได้บอกในสิ่งที่มันบวกหลายกว่าเก่าหนึ่งบวกหนึ่งมันยังสิได้กลายเป็นสามเป็นสี่ครับก็เลยคิดว่าอยากให้พ่อประมวลเนี่ยในฐานะเจ้าของหมู่บ้านเนาะพ่อประมวลนี่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็น อดีตรองนายกเทศมนตรีเป็นกำนันเป็นคนที่เฮา ฮักและเคารพเนาะให้พ่อประมวลนี่ได้กล่าวต้อนรับแล้วก็เว้าหมู่บ้านให้ฟังหลังจากนั้นก็สิเรียนเชิญท่านรองนายกเทศมนตรีครับสมชายครับได้บอกว่าเทศบาลตำบลจำปาขันเฮาเนี่ยเป็นจังไดแน่แล้วก็มีแนวทางในการพัฒนาจังไดมองการพัฒนาพื้นที่บ่อพันขันไปข้างหน้าเนี่ยมีอย่างในใจสิมาบอกให้ชาวบ้านฟังครับคนละประมาณสักสิบ สิบห้านาทีครับ แล้วเฮาจะมาเว้าร่วมกันแล้วก็ที่ให้ท่านสสเป็นคนขมวดปมในระดับประเทศคันห้าสจเก่งมาท่านก็สิให้สจเว้าในในบทบาทของอบจว่าระดับจังหวัดนี่คิดจังไดอยู่สิมาซอยอีหยังชาวบ้านคันห้าสสเพิ่นเห็นระดับหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดก็สิเห็นภาพเพิ่นก็สิได้ลอยเลี่ยงแล้วก็นำไปขับเคลื่อนเชิงนโยบายครับมันจังสิเป็นภาพที่ที่ชัดเจนเนาะอันนี้ก็คือ เป็นสิ่งที่ผมได้ได้ออกแบบไว้ก็ช่วงสิบโมงครับก็สิมีท่านอดีตนายอำเภอครับท่านธนิต เพิ่นสิมาครับท่านธนิตเพิ่นเป็นอดีตนายอำเภอหนองฮีแล้วก็สุวรรณภูมิครับเพิ่นก็สิมาเว้าในมุมมองที่เพิ่นมีประสบการณ์ในการ ดูแลพื้นที่นี้มาทั้งสองอำเภอแล้วก็สมัยที่ผ่านมาเพิ่นก็เป็นที่ปรึกษาผู้ว่าครับเพิ่นก็คงมีโอกาสได้มาแจมเฮามาบ่อนเฮาสิบโมงถึงสิบโมงครึ่ง